รู้จักกันแค่ในชื่อดอฟันโกเจ้าหน้าที่ลับของเราถ่ายภาพนี้ จากนอกเกาะโซโคตาประเทศเยเมน ฟาริด ขอบคุณครับพลเรือเอกเดอฟันโกคือหมายเลข2ของเมเนเดสเขาเข้าใจแนวคิดเรื่องความเห็นอกเห็นใจแต่ไม่เกี่ยวข้องโดนกระซิบจับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้เมื่อ2วันก่อนในเรือนจำร้างแห่งหนึ่งในเมืองลาฮอร์ประเทศปากีสถานเราสูญเสียการติดต่อกับโดรนลาดตระเวนเหนือดินแดนปากีสถานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววอนเดี๋ยวก่อนโซเลติสที่เราจับได้ที่เมียนมาบอ
Wait a minute. The scientist we captured in Myanmar told us Menendez is using Celerium to develop a cyber weapon called Karma.
กว่า เมเนเดสกำลังใช้เซ เลเนียมเพื่อ พัฒนาอาวุธไซเบอร์ที่เรียกว่าโคเม
What if it's Karma taking out our drone?
แล้ว ถ้ามีคาม่าที่กำลังเอาโดรนของเราไปล่ะ
This DeFalco guy could be fairly entertaining.
คุณรู้ ไหมว่าผู้ชาย คนนี้ชื่อเดอฟันโก้เป็นคนสนุกสนานมาก แฟร์
What do you say we blow off a little steam, huh?
จะให้ระบายอารมณ์สักหน่อย
Throw a few punches first?
ไหมล่ะปล่อยหมัดสัก 2-3 หมัดก่อนไหม
You got it.
<laughs> โอเคคุณเข้าใจแล้ว
Come on, go suffer with me.
ไปกันเถอะมาทนทุกข์ไปกับผม เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา
What did you just say?
เดี๋ยวคุณเพิ่งพูดอะไรออกไปมาทนอะไรทนอะไร นะ
Come suffer what?
ทนพิษบาดแผลใช่ไหมอะไรนะเอากำปั้นมาคนปุก
Flashes. I'm getting.
ภาพแฟลชที่ผมได้รับผมรู้ว่า
Die.
ผมถูกจับตัวไป
I know I was kidnapped the night my father died, but
ในคืนที่พ่อของผมเสียชีวิตแต่ผมไม่เคยเห็นมันเลย
it was Menendez.
เป็นเมเนเดสเขาฆ่าพ่อของฉันเหรอ
Did he kill my father?
กำลังสงสัยอยู่
Okay, look, you know Woods raised me after my father died, right?
วูดเลี้ยงดู ผมมาจาก ที่พ่อผมเสีย ชีวิตแต่เขามักจะบอกผม
But Woods always told me it was just some nut who did it, some
เสมอว่ามีเพียงคนบ้าคนหนึ่งเท่านั้นที่ฆ่าเขาคนพเนจร
drifter. What the hell's going on?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มา ลง
You suffer with me
เจ้าต้องทนทุกข์ร่วมกับข้า สำหรับบาป
for all the sins of those who came before you.
ทั้งหมดของบรรดา ผู้มาอยู่ก่อนข้าเจ้า
Bang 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 bang
ต่อย
bang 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 bang
Why didn't Woods tell me?
แล้วทำไมวูดไม่บอกผม วูด ฮัตสัน พวกเขา
They created
สร้างนี้ขึ้นมาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา อ่ะจะต่อยอีกไหม
Bang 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 bang.
ต้องสู้เพื่อโจเซฟิน่า คืนนี้พ่อของคุณจะต้องตาย อ่ะ สำนักข่าว ISI ของฮาร์เปอร์จับเราไว้ได้แล้ว เอาล่ะเราต้องการให้สิ่งนี้ทำงานได้ในวันนี้ผมกำลังพยายาม GCM ของคุณคงติดแน่ ส้นตีน นั่นไงไม่ติดอีกแล้ว หน่วยข่าวเปิดใช้งานแล้วระบบอาวุธออนไลน์แล้ว ระเบิดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเร็วๆเคลื่อนพล อ่ะนี่โอ้โหนี่เจอรถหุ่นยนต์น่ารัก <laughs> ติดปืนกลด้วยบังคับด้วยรีโมท
Start marking targets.
เริ่มตั้งเป้ากัน เถอะมาดูกันว่า
Let's see what this bastard can do.
ไอ้สาเร็วตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง
Let the claws take point.
ขอเพิ่มเติมปล่อยให้คราวจัดการเลย
Behind heavy guns.
อยู่หลังปืนใหญ่หนักๆไว้โอเคเราอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับเล่นเกม Call of Duty Black Ops 2 part ที่5 trwg9 ผมชื่อนิวเกมเมอร์เล่นภาคแปลตามซับตามที่ผมเข้าใจนะเจ๊ลุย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 ไปไปไปค่อยๆไปทีละจุด นี่เรามีรถหุ่นยนต์เว้ย แต่เคลื่อนที่ช้าแต่เหล็กหนาทึบเลย เหล็กหนาหลายตันเนี่ยเอ้ย ไอ้พวกนี้เนี่ยมองทะลุได้เว้ย เฮ้ยแต่มันก็หนาเหมือนกันนะมันใส่ก่อนหนาเหมือนกัน แอบหลังเขานี่ยังไม่ตายโอ้โหน้ำท่วม น้ำรั่วมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันเขื่อนแตกหรือเปล่า เอา หุ่นยนต์ก็ไปเคลียร์เรื่อยๆ เคลียร์ได้ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเราก็ค่อยเก็บกวาด เอาเคลื่อนที่ไปต่อ อยู่ชั้นใต้ดิน ชั้นหนึ่ง โดรนสนับสนุน กำจัดโดรนนั่นซะอยู่ไหน มันมีโดรนมาด้วย หลังเคาน์เตอร์โอ้โห นี่ยังเห็นหัวเข้าเต็มหัว โอเคหลังเคาน์เตอร์เคลียร์แล้วกดคลิกซ้าย จัดการไปต่อ เฮ้ยนั่นไงโดรน โอเคให้เคลียร์ก่อน เราค่อยเคลื่อนที่ไป โอ้โหดูดิคลื่นน้ำ มี บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย มีคลื่นมาแสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรใหญ่ๆ เสียงพวกมัน ถอยกลับมาอย่าเพิ่งออกไป แอนเทมอยู่ห่างจากตำแหน่งของเราไปทางตะวันออกเฉียงใต้2 กิโลเมตร ตอนข่าวกำลังเก็บของอยู่ในน้ำลึกซาลาซาและคอสปี้พาพวกเขาไปยังพื้นที่ที่สูงเราจะรวมกลุ่มใหม่กันที่นอนแลม แอนเทม รวมกลุ่ม เจอกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่แอนเทม เอาโดนตีแล้วตรงนี้ ขึ้นไปบนหลังคาสิ ทหาร ISI กำลังประจำการอยู่ทั่วทั้งถนน ใช้อะไรก็ได้เป็นที่กำบังระวังตัวด้วยนะ นี่ละใช้เสาใช้กำแพง หาที่ซ่อนตัวไว้อยู่หลังที่กำบังไว้ อย่าออกไปจนกว่าจะมีคำสั่ง โอเคเราค่อยๆ cover จุดนี้ไปก่อนเฮ้ยมันยังมีพวกมันอยู่โอเค ปืนสโคปแบบนี้ นี่ไงข้างบนเฮ้ยนี่ไง บนระเบียงชั้น2น้ำมันพัดมาทางเรา เปลี่ยนแม็กเร็วๆถอยโอเค ได้รถซากรถเป็นที่กำบังอยู่ ยิง มาอีกสิ เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ เอาละมาใช้ปืนพกนี่ กระสุนหมด เอาละในที่หลบบรรจุไม่ มันอยู่ข้างหน้าทางขวาก็มีทางซ้ายก็มี ได้ยินเสียงมัน เอาระเบิด ในน้ำนี่แน่ <laughs> ข้างบน ระเบียงนี่ไงปืนพก ภาษาอาหรับหรือเปล่าวะ ภาษาอิสลามอ่ะโอ้โหน้ำไหลเต็มหน้าจอเลย โอเคให้เพื่อนเราเคลื่อนพลไป เราตามหลัง โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันเอาโดน ยิงลอดนี่ยิงลอด เหล็ก ยิงลอดนี่เป็นเสาไฟ <laughs> เสาไฟแบบเหล็กยิงลอดรูเลย โอ้ยข้างหน้าเห็นแล้ว อยู่ไกลเหมือนกันนี่ เปลี่ยนแม็กบรรจุ ปืนหลักกระสุนเราหมดแล้ว ยิง ยิงยิง ยิงแล้วก็ค่อยเวอร์เฮ้ยขวา เอาละ ได้ซากรถเป็นที่กำบังรถจังหวะรถคว่ำพอดีเลยเอาทำไมไม่โดนวะ ระยะไกลเหมือนกันนะนี่35 เมตร40 50 เมตรได้เอาย้ายไปทางขวา พวกนี้มาเต็มอีกเอาละย้ายเข้าไปในบ้านเปลี่ยนแม็กบรรจุไหม ได้แม็กละ13 นัด จัดไป คนละ2คนละ3 นัดนี่มันต้องยิงทีๆหน่อย เอาละ ข้างบนเช็คดู ข้างหน้านี่มันข้ามน้ำข้ามทะเลมา น้ำท่วมน้ำท่วมเลย เขื่อนแตกแน่นอนตรงนี้ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปช้าๆอยู่หลังเสาไว้เอ้าเก็บปืนพวกมันมาซะ โอ้ยปืนไม่ดีเลยเว้ย ใช้ปืนพกนี่แหละ ค่อยๆขยับตัวไปทีละเล็กทีละน้อย ดนตรีระทึกอย่างนี้ ยังไม่สิ้นสุดหลังกองหลังคางกองใหญ่สองเห็นสองคนหัวใครโบกนั่นไง เอาละยิงรถถอยยิงรถถอยอย่าเพิ่งออกไป มาอีกใช่ไหม มาอีกแล้วไอ้นี่วิ่งวิ่งมาโอ้โห4-5 นัดถึงจะเอาลงได้นั่นไงเปลี่ยนแม็กบรรจุ
More ISI!
พวกทหาร ISI อีกแล้วมุ่งหน้าตรงมาหาเราระวังตัวด้วย โอเคกระสุนเราเหลือเยอะนี่แจกไป4 นัด เรามากับเพื่อนฮาร์เปอร์30 เมตร
What the hell is that noise?
ได้ยินไหมนั่นมันเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า
Over here, man. We gotta get
รีบเคลื่อนตัวมาที่นี่เถอะเพื่อนเราต้องออกจากถนนแล้ว หลบหลบไว้เอา ดันแรงๆโยกแรงๆ1 2 3ดัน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 กด F รัวๆ1 2 3กด F รัวๆตึ๊ดๆโอ้โหซากรถ ไอ้ห่าเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ยังกล้าทำอีกเหรอแล้วคุณล่ะเอ้าเรารีบไปกันเถอะ
How about you?
โอเคปลอดภัยเราก็ไปต่อ
Let's go.
ตามมาเลยเอ้ยมีน้องหมา
Anthem's just up the way.
แอนเทมอยู่แถวๆนี้มา ตามมาเลย ช่วยกันหาแถวนี้ล่ะ เจอพลเรือน
What a fucking mess.
มันช่างเป็นความยุ่งวุ่นวายบ้าๆอะไรเช่นนี้
Obviously, these folks weren't prepared for the flooding.
เห็นได้ชัด ว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับน้ำ ท่วม
Looks like they've just been left to fend for themselves.
ดู เหมือนปล่อยให้พวกเขาดูแลตัวเองไปเถอะไม่ดีเลยเป็นเรื่องที่แย่มาก
Not good. Not good.
No good <laughs> ไม่ดี <laughs> not good เสียงหมาเห่ามีทั้งหนูมีทั้งหมา หมาพวกศัตรูหรือเปล่าเฮลิคอปเตอร์ อย่าขยับหยุดก่อนรอผมแป๊บนึงเรามีโดรนมาสอดแนมบริเวณนั้นเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เป็นโดรนวะโอ้โห ล้ำสมัยมาก นางฟ้าตกสวรรค์ลาฮอร์ปากีสถานเดวิดเมสันรหัส Section J s o กองกำลังต่อต้านการก่อการร้าย29พฤษภาคม2568บ้าเอ้ยระวังด้วย มันจะฉีกเราเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยถ้ามันเห็นเรานะ
Drones are acting as death squad.
โดรนพวก นั้นทำหน้าที่เป็นหน่วยสังหารที่กำลังสังหารพวกปล้น สะดม
It's turning around.
อ่ะมันเริ่มเปลี่ยนเวรกันแล้ว
Oh, I'm watching you.
โอ้โหผมกำลังดูมันอยู่
Okay,
เอาละพร้อมนะไปกันต่อ
go.
เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แอบแอบไว้ทางซ้ายอ่ะ
Stay left, brother.
อยู่ทางซ้ายฟังคำสั่งผมนะพี่ชาย <laughs> พี่ชายหรือน้องชายวะ brother นี่ละ
Move section.
ขยับต่อไปอีกหน่วย อีกหนึ่งจุดประมาณนั้นขยับไปอีกหนึ่งจุด โอเคฝั่งขวาเฮ้ย ไฟฉายมันส่องไม่เห็นเราเหรอวะแปลกเหมือนกัน
It's coming back around, this way, into the building.
<laughs> ซวยมันกลับมา แล้วเข้ามาทางนี้เข้าไปในอาคารเร็วๆๆมันสงสัย เอาละเราเคลื่อนย้ายให้เร็ว รอคำสั่งฮาร์เปอร์ ว่าไง
That's right, you dumb bastard.
ถูกต้องแล้วไอ้โง่เอ้ย มองผิดทางไปเรื่อยๆไปต่อ
Keep looking the wrong fucking way. Got another drone up ahead.
เรายังมีโดรนอีกตัวหนึ่งนะอยู่ข้างหน้าเรา12 นาฬิกา โอเคมันฝานไฟ
Okay, go.
เคลียร์แล้วเคลื่อนที่ นะหลบหลังรถซากปรักหัก พัง
Entry point beyond the building at the end of the street.
จุด ทางเข้าอยู่หลังอาคาร ตอนท้ายถนนคุณ
You ready?
Ready when you are.
พร้อมหรือยัง เมื่อคุณพร้อมผมก็พร้อม
Let's go. Move before it sees you.
เคลื่อนพลต่อขยับตัวก่อนที่มันจะเห็นเรา โอเคทำให้เร็วทำให้ไว ไปให้เร็วที่สุด1 วิ มีค่าสำคัญมาก
Fuck it. We gotta go.
ไอ้เชี่ยเอ้ยเราต้องไปแล้วเร็วๆบ่นอยู่ได้ก็ไปสิตามติดยังเงาอยู่นี่ โอเค โอ้โหมาโอ้ตรงนี้เหมือนตึกจะถล่มเว้ยเหมือนตึกเอียงเห็นไหม โอเคก้มต่ำไว้ โอ้โหส่องทะลุไม่เห็นเราเหรอวะ
Hold up.
เดี๋ยวก่อนนะเรา
We got ISI posted at the sewer entrance.
ต้องได้รับแจ้งจาก ISI ที่ทางเข้าท่อระบายน้ำก่อน
Guy on the right.
มีใครมีคนอยู่ทางขวาอีกคนของผมเอง
Other one's mine.
จัดไป เอาคนใดคนหนึ่งเอาเลยจัดการเลยเพื่อน
Yeah, thanks for nothing. We're clear.
ผมยิงเองก็ได้
Move up.
เอาละเราเคลียร์พื้นที่แล้วขยับต่อไป
These sewers run right under Anthem.
ท่อระบายน้ำเหล่านี้ไหลผ่านใต้ลานแอนเทม
Talk about dirty jobs.
เอ้ามีเรื่องงานพูดที่งานที่มันเรื่องสกปรกหน่อยสิ ท่อระบายน้ำนี่หว่า เหม็นแน่นอน มีทั้งหนูทั้งอะไรอะ จะมีทางมาส่วนที่ตั้งรางรถไฟมีกิจกรรมมากมาย
Monitor the area.
คุณผมดูจอคุณอยู่ติดตามพื้นที่ผมปรับปรุงให้อยู่
Keep me updated.
ได้ยินเสียงอะไรไหมเพื่อน ไปเลย เอาสไลด์ลงใช่ไหมโอเค สไลด์ลง ติดตามไปเลย เมเนเดสอยู่ที่นี่ลานหลักกับผู้นำ ISI
I'll contact Briggs.
ผมจะติดตามกับบิ๊ก ไปต่อ ตัดไปอีกฉากหนึ่ง มาเป็นฉากเป็นฉาก
Admiral,
พลเรือเอกเราอยู่ในตำแหน่งแล้วทำได้ดีมากผู้บัญชาการผมกำลังอธิบายแผนผังในภายในของแอนเทมให้คุณฟัง
we're in position.
ตอนนี้จุดชมวิวดีที่สุดของคุณที่นี่ก็คือมองเห็นลานบ้านชัดเจน พวกผู้ก่อเหตุจะคอยโอบล้อมคุณตลอดเส้นทางการแทรกซึมพวกนี้เป็นสิ่งเดียวที่คุณมีดังนั้นหากคุณสูญเสียคนใดคนหนึ่งไปคุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วย บอยเกอร์และนายต้องจับตาดูโดรนตรวจการนั้นไว้ด้วยลูกชายถ้าไอ้สารเลวนั้นจับนายได้นายจะวิ่งหนีก็ได้แต่นายจะต้องตายด้วยความเหนื่อยล้า
If I choose to run, Admiral,
หากผมเลือกที่จะลงสนาม เป็นพลเรือเอกผมก็จะลงสนามกับเขาโดยตรง
I hope you're right at him.
ลุยกันต่อ มาอีก
The rooftops will give us better vantage point to locate Menendez.
หลังคา บ้านจะช่วยให้เรา มองเห็นเมเนเดสได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มองขึ้นไป
Secure ropes.
กด GOR กดคลิกไว้ค้างเพื่อเล็งเชือกที่ปลอดภัย โอเคเราต้องยิงไปเลยใช่ไหมกดคลิกแช่โอ้โหลูดขึ้นไปง่ายๆเหมือน assassin เลย <laughs> เสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังตลอดโอ้โหพวกมันยังตามหาเรา เฮลิคอปเตอร์โดรนนะนี่ ทันสมัยสุดๆกิจกรรมกำลังดำเนิน
Activities ahead.
ไปดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในเส้นทางที่ถูกตัดไปแล้ว
Looks like we're on the right track. Go.
ไปกันเถอะ ไปต่อ stealth
Take the one on the right.
เลือกได้ เลยคุณเลือกทางขวาผมเอาทางซ้ายไปกันเลยถ้าพร้อมแล้วก็จัดการซะ
On your go.
กด V ปิดปากแล้วก็มีดเสียบที่คอ มันใส่ชุดสีเหลืองอีกแล้ว มีระเบิดสโมกด้วย ฮะ มีระเบิดควันด้วย โอ้โห ฐานทัพมันข้างล่าง
Okay, section.
โอเคส่วนพร้อมกับเครื่องสแกนหรือยัง
Ready with the scanner? No shortage of suspects.
ผู้ต้องสงสัยมีมากเลยนะ ใช้เครื่องสแกนหากดซูม หา ทีละคน
I know it's here somewhere.
เราต้องรู้สิมันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณนี้แน่ อาจจะกำลังเคลื่อนมา เอาเช็คไปทีละ คน
Keep looking till you find him.
มองต่อไปค้นหาต่อไปจนกว่าจะ พบมัน
The city crumbles around us, but the government pretends like everything is under control.
ยืนยันตัว ตนเฮ้ยเราพบเขา แล้ว เราเจอแล้ว โอเคเจอจนได้หากัน 3-4 คน
They care nothing for the suffering of their people.
โอเคกำลังยืนยันอยู่
Neither do the Americans or the Chinese.
โอ้โห ฟังโทรศัพท์แอบฟังการสื่อสารมัน
They care.
กำลังคุยอะไรบางอย่างกับพวกมันอยู่ไม่มีซับไตเติลให้ผมแปลเลยโอ้โห
They care for their own.
Believe me, my friend.
สวัสดีเพื่อนมา โอเค เดินทางไปด้วยคุยกันเรื่องส่วนตัวไปด้วย
To an end.
They're moving out of range.
พวกมันกำลัง เคลื่อนตัวออกไปนอกระยะ
Can't get a clear signal.
Come on.
สายตา รับสัญญาณไม่ชัดฮาร์เปอร์เราจะหาจุดที่มองเห็นดีกว่านี้
We'll find a better vantage point.
เฮ้ยอย่าให้มันรับสายตาเรา สัญญาณเราก็ต้องเข้าใกล้มันด้วยไม่งั้น เราจะ ฟังมันพูดไม่หมด
Stay out of the spotlight, man.
อย่าอยู่ห่างจากจุดสนใจนะเพื่อน ตามติดเรื่อยๆเอ้า เพื่อนเรานำทางหาทางไป เรามีอะไรต้องดักฟังเสียงมันคุยกัน เอาค้นหาอีก
Down, man.
หมอบลงแล้วคลานตามผมมา
Come. Better get lower.
พวกมันมาแล้ว
Talking about the down drone.
รีบลงไปข้างล่างดีกว่า โอเคคลานต่ำไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปทีเล็กทีน้อย ว่าไง รอ นี่ไง
Could they know you just met with Zhao?
เสียงมันคุยกัน ข้อมูลสำคัญของภารกิจแรกที่บันทึกไว้
Course. The Americans are always watching me.
อะไรได้ยินแต่อเมริกัน
They know even less than they.
การเฝ้าระวังแบบ active ว่าไง
Damn it, they're moving out of range again.
บ้า พวกมันกำลังเคลื่อนตัวออกนอกระยะอีกแล้วรีบไปเร็วก่อนที่มันจะหายไป
Let's go.
อ๋อเราก็ต้อง เหมือนสะกดรอยตามประมาณนั้นล่ะ ค่อยๆเปิดประตูเข้าไปเฮ้ย ฮาร์เปอร์จะ CQB แล้วชักมีดออกมาแล้วเอามือปิดปากแล้วเสียบเหมือนทำเหมือนเราเลย เอาเช็ด <laughs> ใช้จนคุ้มอ่ะหลับต่ออ่ะมีการตบหลังด้วย <laughs> โอ้โหนอนหลับ
Here comes Menendez.
เนนเดสมา แล้ว
Yeah, looks like he's meeting someone else.
ใช่แล้วดูเหมือนว่าเขาจะไปเจอคนอื่นนะ ค้นหาเลย
DeFalco.
เดฟาโก้ เจออีกคนนึงเหรอ อ่ะรอมันคุย
After today's agreement, everything is now in place.
มันคุยอะไรของมันวะแปล ไม่รู้เรื่องเลย
El lugar de la próxima reunión ya está acordado.
ไม่ ขึ้นซับไตเติลให้อีก
Indeed. He will meet you in Peshawar, northern Pakistan.
ให้มันคุยกันไปเรื่อย เกี่ยวกับเรื่องซื้อขายอาวุธแน่นอน
Asegúrate que toda la inteligencia relacionada al dron esté disponible antes de nuestra próxima discusión.
ภาษารัสเซีย อีก โอ้
I will handle it personally.
ระหว่างนี้ก็รอมันสนทนากันไป
Buen fortuna de Falco.
แล้วก็อ่ะ254 TB แปลว่าอะไรวะ254เทราไบต์เหรอ <laughs> นะเฮ้ยมันขึ้นโอ้โหนี่มัน เฮลิคอปเตอร์แบบไอพ่น
These drones are really pissing me off.
โดรนพวกนี้มันทำให้ ผมกังวลจริงๆ
Let's get going. Come on.
ต้องรีบไปก่อนที่เราจะมีพิรุธก่อนที่มันจะจับตัวเราได้นะ
In here.
เข้าไปในนี้
Let it pass.
ปล่อยพวกมันผ่านไป อยู่นิ่งๆไว้ นะเราอยู่ตรงมุมอับด้วย ไอ้พวกนี้โง่ไม่หาตามซอกตามหลืบ
Let's go now. We can't lose Menendez.
รีบเคลื่อนพลไปเราเสียเมเนเดสไปไม่ได้
Ah, damn it. Where the fuck
อ๋อ ไอ้ลูกหมาเอ้ยเขาไปไหนวะ
We've lost Menendez near your position.
ซาลาซ่าเรา เสียเมเนเดสไปใกล้
Can you eyeball him?
ตำแหน่งของคุณคุณช่วยดูเขาหน่อยได้ไหม เจอแล้วกำลังเข้าลานรถไฟฝั่งทิศ ใต้
Did you secure transport for evac?
คุณได้จัดเตรียมการขนส่งสำหรับการอพยพแล้วหรือยัง ตอนนี้ยังไม่บริเวณ นี้ร้อนไปหน่อย
Stay on it.
อยู่กับมันก่อน โอ้ยข้ามหลังคาตรงนี้ปลอดภัยนะ โอเคแข็งแรงไปได้ หลังคาสังกะสี ปีนข้าม กำแพงอิฐ หม้อไฟ ตรงนี้
These guys are in our way.
คนพวกนี้ขวางทางเราอยู่ รอให้มันไปก่อน หรือว่าเราต้องลงไปโอเค ลงไปก็ได้วะ เราต้องไปเก็บไอ้ตัวหลังท้ายรถคันนี้ ไม่ได้ยินเสียงเหรอ กดฟรี นี่แน่กระแทกเต็มๆ ไอ้ <laughs> นั่นงงหันมา หันมาเจอพอดีถูกจังหวะ ปิดประตู ตีเนียนไว้ เอา แล้วพวกมันนั้นมันจะไม่สงสัยเหรอทำไมรถจอดอยู่เฉยๆ
Come on, train yard's this way.
เปิด ประตูเข้าไปลานรถไฟอยู่ทางนี้รีบเข้าไปเลย
Let's go.
เข้าไปอย่างช้าๆอย่างเงี้ยเข้าไปเหมือนกับตันไพ่เลย <laughs> แงะประตูแล้วก็ เสียงมันเฮ้ย อะไรวะ มันรู้ตัวเหรอ
Very different from the other models.
ตัวโดรนเองก็แตกต่างจากรุ่นเก่ามาก
Extracting the central computer is not a simple task.
การแยก คอมพิวเตอร์ส่วนกลาง ออกมาไม่ใช่เรื่องง่าย
A series of
ชุดกำแพงความปลอดภัยเชื่อมโยง โดยตรงกับกลไก
to the unit's self-destruct mechanism.
ทำลายตัวเองของหน่วย
Such things are not a concern.
เรื่องแบบนี้ไม่น่ากังวล
The meeting on June 17th will resolve
การประชุมในวันที่ 17 มิถุนายนจะช่วยแก้ไขอุปสรรคใดๆที่ยังคงเหลือต่อความสำเร็จของเรา รถไฟเหรอ รถไฟใต้ดิน
Ain't getting anything else with that train in the way.
ไม่มี อะไรอย่างอื่นอีกแล้วกับรถไฟที่ขวางทางอยู่รีบไปกันเถอะ
Let's move. At one point in time, CIA had interrogation rooms like this all over the world.
เมื่อก่อน CIA มีห้องสอบสวนแบบนี้อยู่ทั่วโลกเลย นะ
All of them was geared towards some sort of psychological manipulation.
ทั้งหมด นี้มุ่งเป้าไปที่การจัดการทางจิต วิทยา บางประเภท
God knows the kind of shit that went down back then.
พระเจ้าทรงรู้ดีถึงเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น สมัยไหนอะ ไปต่อบทอะไรไม่รู้ ลงมา ข้างล่าง
Looks like we gotta get wet again.
ดูเหมือนว่าเราจะต้องเปียกอีกแล้วโอ้โห เปียกตลอดอ่ะดำน้ำอุ๊ยกดดำยังไงโอ้ยทำไมกดลงยากจริงๆโห ติด ระบบนี้เป็นยังไงไม่รู้ติดติดขัดขัดเว้ย ติดบั๊ก อ้าวไม่ตกใจจ้ะ <laughs> ดำไป นี่ไงขึ้นตรงบันไดเร็วๆๆแต่อ๋อติดอีกแล้วอ๋อเกือบไม่ทัน เฮ้ยดูข้างบนไว้ ว่าไงเพื่อน จุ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 ปากไว้ฮะแผงควบคุมอะไร เนี่ย
They should be right above us.
พวกเขาควรจะอยู่เหนือ พวกเรา
Okay, let's try this again.
โอเคลองสแกนอีกหนึ่งครั้ง
Of course.
แน่นอน ไม่ เพียงแต่ฉัน
Not only am I aware of the infiltration,
ตระหนักถึงการแทรกซึมเท่านั้น เฮ้ยมันเห็นเราเหรอมันดูอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยอะไร
I engineered it.
ฉันนี่แหละเป็นคนออกแบบมันเอง
God
บ้าเอ้ยสัญญาณรบกวนโดนแจมแล้ว
damn! He's onto a section!
พวกมันตามเรามาแล้วไอ้แผนกบ้าๆนี่เอาแล้วระเบิดหมอบ
Look out! Grenade!
กระโดดลงน้ำโอเคไม่โดน ใช้น้ำเป็นที่กำบังเลย ระเบิดเราอยู่ใต้น้ำระเบิดมันทำลายได้แค่ผิวน้ำไม่ใช่ โอ้โหไฟไหม้พอดี มันจะเผาตรงนี้ทิ้งเลยเราต้องรีบไปแล้วเฮ้ยรีบดำน้ำเฮ้ยมันยิงวะโอ้โหดูดิวิถีกระสุนลงน้ำกระสุนลงน้ำ เร็วๆฮาร์เปอร์นำไป เอาขึ้นบันไดโชคดี ที่เจอทางขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง พวกมันกำลังปิดล้อมคุณอยู่ คราวอยู่ในตำแหน่งแล้วแม็กซิมัมอยู่บนหลังคาเบิร์นอยู่บนถนน
What about the vehicles for evac?
แล้วยานพาหนะสำหรับซีแวกล่ะ ปลอดภัยแล้วผมได้ตั้งโปรแกรมโดรนของศัตรูใหม่เพื่อสนับสนุนการอพยพของเรา แต่ตอนนี้
You're a miracle worker, Salazar.
ไอ้เชี่ยไอ้ปากีสถานครึ่งประเทศอยู่นอกประตูเวรนั่นหมวดคุณเป็นคนทำปาฏิหาริย์นะซาลาซา เราก็ระวังตัว เราคงต้องให้บรูตัสกับแม็กซิมัสช่วยคลายเครียดหน่อย คลายเครียดยังไงวะเพื่อน โอ้โหดูดิโอ๊ยโอ๊ยอ้าว มา เปิดปืน minigun แล้วก็ยิงพวกมันให้กำจัดพวกมันให้หมดนี่เฮ้ยมีทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดโจมตีพวกมันด้วยระเบิดมือ ใช้ระเบิดมือเจออีโบะ นี่แน่อีโบะ นี่แน่เต็มเต็ม ยิงอีก ปึ้ม ยิงอีกกด3เพื่อเข้าครอบคลุมแม็กซิมัส ชื่อแม็กซิมัส นี่แน่ยิง มุมมองของแม็กซิมัสแสดงให้เห็นโดรนอยู่เหนือพวกเรา ระวังมี RPG บนหลังคาบ้าน นี่ไงไอ้พวกนี้ นี่แน่ เคลียร์ตรงถนนด้วยข้างล่าง ควบคุมสวิตช์และล้มมันลงให้ได้ เฮ้ยทำไมเฮลิคอปเตอร์นี้เฮลิคอปเตอร์โดรนทำไมไม่ระเบิดวะ
Salazar, where are you?
ซาลาซามึงอยู่ไหนเพื่อน เหลือเวลาอีก30วินาทีต้องรีบออกจากที่นี่ อ้าวเราขับยังไงนี่โอ้โหขับยากเหมือนกันนี่อ๋อไต่บนหลังคาอยู่ ทำลายเฮลิคอปเตอร์ไงเรานี่ต้องใช้ปืนกลเหรอ ดีเลยยิงได้ดีมันไม่สนใจผมแล้ว <laughs> นี่โอ้โหเพิ่งจะยิงกดปืนกลได้ RPG อันนี้แรงกว่าเว้ย ทำลายให้หมด RPG มาทางไหนทางซ้ายข้างล่าง ตอนนี้หรือไม่เลยล่ะฮะ เอาเลย ว่าไงก็ว่ามานี่ยิงทำลายให้หมดมาอีกไหม ยิงระยะไกล มา หลังคา เคลียร์ มีโซลาร์เซลล์ติดเต็มบนหลังคาเลย เอ้ยไอ้นี่ RPG โอ้โหพรางตัวกับหลังคานี่เนียนมาก เคลียร์แล้วเอามาอีกตัวหนึ่งไอ้นี่จ้องมองอยู่ได้ ไม่ <laughs> เคยเห็นเหรอ เอาละ เปลี่ยนมา เอาเปิดประตูไป ฮาร์เปอร์นำทาง เห็นแล้วซาลาซ่า หน้าตาคุณดูไม่ดีเลยนะไปไหนมา จะดูไม่ดีได้ไง ลงที่ตมลงน้ำเอาขึ้นรถขับรถ ขึ้นมาได้เลย คุณพร้อมที่จะนำโดรนที่ถูกแฮกนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือยัง แนะนำไปเลยจัดไป M5 F7 <laughs> กดปุ่มอะไรไม่รู้ พลเรือเอกเราได้ยึดครอง SOCT ของศัตรูแล้วร้องขอการสนับสนุนทางอากาศและอพยพทันทีผู้บัญชาการเบก้าเนกาทีฟคุณทำให้ SDC ทั้งหมดลงมาที่ตำแหน่งปัจจุบันของคุณตอนนี้มีทางหนีไฟหลายทางทั่วเมืองแล้วใช้โดรนเพื่อเคลียร์ทางปลอดภัยสำหรับ SOCTS จะเกิดอะไรขึ้นถ้า SDC มาถึงเราก่อนงั้นคุณก็หวังว่าพวกเขาจะอยู่ในอารมณ์ดีนะยังไม่จบก็ต้องไปกันต่อมา เปิดทางให้เราหน่อยสิ station กดเพื่อยิงปืนกลกดเพื่อยิงจรวดคลิกซ้ายยิงปืนกลคลิกขวายิงจรวดมา นี่เราใช้โดรนเฮลิคอปเตอร์โดรนมันทำลายสิ่งกีดขวางของ BS นั่งซะสิ่งกีดขวาง <laughs> เพลงหรือเปล่าวะ นี่ไงโอ้อ๋อโอ้มันเอาโอเคระวังด้วยตรงนี้ เราไม่ได้ ไปอ๋อนี่เรามาขับรถโอ้โหเล่นภารกิจ2ภารกิจเลยทั้งขับรถด้วยมาบังคับโดรนเฮลิคอปเตอร์ด้วย นั่นไงโดรนที่นำหน้าเรา เร็วเข้าสิเพื่อนเหยียบให้มิดเราต้องไปถึงจุดอพยพ เรากำลังเปิดทางให้คุณอยู่ระวังควันด้วย ระวังควัน ไปโอ้โหขับยากเหรอวะ หักนิดเดียวมันเลี้ยวพรึบเลยอ่ะ <laughs> โอเคใจเย็นไว้ค่อยๆขับไป เอาตรงไปอย่างเดียวละ กดกระโดดเลยสเปค กดสเปคเพื่อเพิ่มชนพวกมันซะโอ้โหไม่ได้ชนอ่ะกระโดดลงมาแล้วจ้ะ พวกมันกำลังเข้ามาหาพวกเราแล้วอ๋อ มาเอาเราก็มาแบบบังคับโดรนเฮลิคอปเตอร์ใช้ปืนกล ยิงได้สวย ระวังหน่อยมันกำลังจะพังทลายทางที่ เลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วน พวกมันกำลังปิดทางอย่างรวดเร็วต้องรีบไปเร็วๆให้สุด นี่ยิงครับนี่โอ้โหทำเฮลิคอปเปลี่ยนเส้นทางสิเพื่อน เปลี่ยนได้ไง เอาแล้วก็เอา ยิงเปิดทาง ยิงเคลียร์นี่นะจรวดเรามีจรวดอุ้ยไปทางไหนนี่โอ้โหมาตาม ซอกพอดี เอาแล้วรถเหาะอีกแล้วรถเราเหาะแล้วไอ้นี่พวกมันโอเคเคลียร์สุดยอดอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาทำลายต้องบินเข้าไปในนี้ โอเค เอา ยิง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 นี่แหละ เราต้องเดินหน้าต่อไป มีอะไรบางอย่างบอกผมว่านั่นไม่ใช่ SOCT ทั่วไป เร็วๆก่อนสร้างนี้มันจะพัง ไปทางซ้าย ไปขวา ทั้งซ้ายทั้งขวาล่ะอ๋อ นี่ไงหลบซ้ายหลบขวาล่ะประมาณนั้นล่ะ <laughs> ตามที่ผมเข้าใจ ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันไม่ดีเลยนะ ต้องหาทางผ่านสิ ต้องมีทาง ค้นหา ไปไปโอ้โหไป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  ยิงโหหลบมาข้างล่างสวย เฮลิคอปเตอร์โดน ล็อกเป้าด้วย เฮ้ยอันนี้พังเชิดหัว pop up ขึ้นทัน เอาละยิงยิงพังกระจกรอดมาทางนี้ โอเค ของเราไปทางซ้ายอีกคันนึงไปขวาแล้วก็มาเจอกันโอเค พวกมันล้อมรอบตัวพวกเราหมด ฮาร์เปอร์มีปืนเล็งมาที่เรารีบจัดการมันเร็ว เฮ้ยโดรนกำลังมุ่งตรงไปที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้น สัญญาณติดขัดเอ้ามาขับรถต่อ บ้าเอ้ยเราเสียโดรนไปแล้ว การปะทะกันทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ จุดอพยพอยู่ข้างหน้า ไกลแล้ว หลีกเลี่ยงระเบิดเพลิงระวังด้วยเปลวไฟ แค่นี้ก็ขนหัวลุกแล้วถอดหน้าฉันออกซะไปสิ ขนลุกออกจากหน้ากู <laughs> โดนไฟ ขนหัวลุก
There's our evac site.
<laughs> นี่คือสถานที่อพยพของเรา ไป อีก15เมตร12เมตร10เมตรเจอแล้ว
Oh shit, now what?
ไอ้หาลากเลยแล้วไงต่อวะ
Okay, whoa, hey,
โอเคเฮ้ใจเย็นหน่อยสิ
take it easy.
กองกำลังอเมริกันไม่ควรอยู่ในปากีสถาน
Tian Zhao, he fought alongside my father in Afghanistan.
เทียน เจ้าเขาร่วมรบกับพ่อของผมในอัฟกานิสถาน
We have no quarrel with China, General Zhao.
เราไม่มี เรื่องขัดแย้งกับจีนพลเอกเจ้าความสนใจ
Our only interest in Pakistan is Raul Menendez.
เดียวของเราในปากีสถานคือลาอูเมเนเดส
Then we have something in common.
ถ้าอย่าง นั้นเราก็ไม่มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน อ่ะลดปืนลง
But know this, American.
แต่รู้ไว้นะคนอเมริกันถ้าคุณอยู่ที่นี่
If you are really here for Raul Menendez,
เพื่อลาอูล เมเนเดสจริงๆผมไม่จำเป็นต้องฆ่าคุณหรอก
I have no need to.
นะจ๊ะ
Bang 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 bang.
อ่ะว่าไงต่อเจ๊ ไปแล้วเจ๊อ่ะไป <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ